มาตัดหญ้าหน้าบ้านค่ะ ก็เลยเห็นดอกไม้ ดอกว่านสิบแสนหรือดอกอะแพนทัสนะคะ สีม่วงเป็นช่อค่ะ สวยมากๆค่ะ ขยายพันธุ์โดยการใช้หัวนะคะ หัวเขาก็จะมีขนาดเล็กประมาณเท่านิ้วก้อยนะคะ ระยะเวลาปลูกเราก็ปลูกประมาณเกือบจะ3 ปีแล้วค่ะ นี่ปีที่3เขาให้ดอกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และสวยมากๆค่ะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะคะ แล้วก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้หัว และก็เป็นดอกไม้ที่ทนอากาศหนาวหรือทนหิมะนะคะ และก็ทนแล้งได้ดีค่ะ เราปลูกครั้งเดียวเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ เขาจะชอบความเย็นนั่นเองค่ะ ดอกเขาก็จะขึ้นเป็นช่อๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกว่านสิบแสนนั่นเองนะคะ